ก็คลิปนี้อยู่กับ Honda Sonic นะ กับปัญหาที่ว่า ยันขาสตาร์ทไม่ลงนะ กดขาสตาร์ทไม่ลง ใครที่ใช้ Honda Sonic แล้วเจอปัญหาแบบนี้ก็ อย่าเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ อาการคล้ายๆรถน็อกนะฮะ เหมือนอาการคล้ายๆรถลูกสูบติด ปัญหาแบบเนี้ย พบบ่อยมากเลยกับ Honda Sonic ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยว ตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันนะ โอเค รถ Honda Sonic คันนี้เนี่ยเราตรวจพบปัญหา คือว่า เริ่มจากจุดนี้เลยนะ จุดนี้เป็นจุดที่น้ำมันจะไหลออกมาจาก ถังน้ำมันแล้วก็เข้าสู่ คาร์บูเรเตอร์ โดยปกติทั่วไปเนี่ยก๊อกน้ำมันของ Honda Sonic เนี่ย มันจะไม่ทำงานนะ ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันจะไม่เปิดให้น้ำมันไหลมาทางสายนี้ จะทำงานก็ต่อเมื่อเรา สตาร์ทเครื่องยนต์ เป็นก๊อกน้ำมันสุญญากาศนะ คันนี้พบปัญหาว่า สายน้ำมันตัวนี้เนี่ย น้ำมันไหลตลอดไหลออกเอง ได้โดยที่เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ แสดงว่ากลไกก๊อกน้ำมันมีปัญหา นี่คือปัญหาจุดแรกเลยที่เราตรวจพบนะ เมื่อก๊อกน้ำมัน มีปัญหานั้นน้ำมันมันก็ไหลมาเข้าสู่คาร์บูเรเตอร์ เข้ารูนี้นะ เข้ารูนี้ตลอดเวลา แต่ถ้ากลไกด้านในของห้องคาร์บูเรเตอร์ทำงานถูกต้องนะ แม้ว่าก๊อกน้ำมันของเราจะไหลตลอด ด้านในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันก็จะมีวาล์ว ปิดเปิดน้ำมันอัตโนมัติ มีลูกลอยอัตโนมัติ ช่วยทำการปิดทางเดินน้ำมันอีกชั้นหนึ่ง แต่ ของคันนี้คาบูลูกเนี่ย กลไกด้านในเนี่ยมันทำงานบกพร่องนะ เจ้าตัวลูกลอยหรือว่าวาล์วน้ำมันเนี่ยมันเปิดอ้าตลอดเวลาทำให้น้ำมันที่ไหลเข้าสู่ห้องคาร์บูเรเตอร์เนี่ย ป้อนเข้ามาตลอด การออกแบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ย ถ้ามีน้ำมันไหลเข้าสู่ ห้อง ถ้วยคาบู ตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีทางระบายออกนะ เนี่ยมันจะมีรูเนี่ยจะเป็นรูระบายน้ำมันทิ้ง ในกรณีที่น้ำมันมันไหลตลอดไหลเข้าห้อง คาร์บูเรเตอร์หรือถ้วยคาร์บูเรเตอร์ตลอด โดยที่ไม่มีการทำโดยที่วาล์วน้ำมันไม่ปิดไม่มีการปิด มันก็จะไหลทิ้งออกตัวนี้ แต่คาร์บูเรเตอร์ลูกนี้นะ น้ำมันส่วนเกินที่มันไหลตลอดเนี่ยมันไม่ไหลทิ้งออกรูนี้นะ เหมือนว่ารูนี้มันตันนะ รูนี้มันตัน พอรูนี้มันตันนะ น้ำมันมันก็หาทางออกรูใหม่นะ หาทางออกใหม่ เพราะว่าแรงดันน้ำมันที่มาจากถังน้ำมันมันมากกว่า แรงดันภายในห้องคาร์บูเรเตอร์ มันก็จะหาทางไหลออก ผลปรากฏว่า มันก็มาไหลออกทางรูนี้นะ ไหลออกมารูนี้ รูนี้จะเป็นรู คอไอดีที่วิ่งเข้าสู่ห้องเผาไหม้ น้ำมันส่วนเกินที่มันไหลจากถังน้ำมันก็จะหาทางออกมารูนี้ เสร็จแล้วมันก็จะวิ่งเข้าไปในรูนี้ เห็นไหมครับ ในรู ID เนี่ย ผมโยกให้ดูก็จะเห็นไหมครับ มันจะมี น้ำกระเพื่อมอยู่ จริงๆไม่ใช่น้ำนะมันเป็นน้ำมัน เนี่ยครับ น้ำมันมันกระเพื่อมอยู่ มัน ส่วนหนึ่งมันจะเล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้ จนเต็มห้องเผาไหม้นะ และก็ล้นออกมาทาง คอไอดีหรือว่า ปากทางเข้าคาบู ทีนี้เมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยไหลเข้าสู่ห้องเผาไหม้จนเต็มเนาะ เราจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะ เพราะว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเราเนี่ยมันเข้าไปแทรกอยู่ในห้องเผาไหม้ ก็เลยทำให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ แข็งตักตักแข็งตักตัก แข็งตักตักก็สตาร์ทไม่ลงนะเพราะว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมันไปโดนอัดโดนบีบอยู่ที่ฝาสูบ ก็เลยเกิดอาการแบบนี้นะ ใครใช้ ฮอนด้าโซนิค ก็ไม่ต้องตกใจนะถ้าเจอแบบนี้ เจอแบบนี้ก็ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาด้วยกัน เดี๋ยวทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์ ล้างคาร์บูเรเตอร์ อันนี้เอามาให้ชมเป็นแนวทางนะ เผื่อหลายๆท่านอาจจะตกใจว่าเอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ อีกส่วนหนึ่งผมน่าคิดว่ามันน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของการออกแบบคาร์บูเรเตอร์นะ เพราะว่า ฮอนด้าโซนิค เนี่ยพบปัญหาลักษณะแบบนี้บ่อยมากนะ คือน้ำมันไม่ไหลทิ้งรูนี้ กลับกลายเป็นออกมารูนี้ เดี๋ยวเอามาให้ดูเป็นแนวทางนะ ส่วนวิธีแก้เดี๋ยวไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะถอด หัวเทียนออก แล้ว ถอด หัวเทียนออกแล้วจะสตาร์ทเพื่อไล่น้ำมันที่มันค้างอยู่ในฝาสูบออกมาทางนี้ แป๊บนึงขอเวลาถอดสักครู่ โอเคเดี๋ยวผมจะถอด หัวเทียนออกมาแล้วก็ ทำการสตาร์ทเพื่อไล่น้ำมันที่มันค้างอยู่ที่ฝาสูบออกมา ให้เพื่อนมองเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะ ที่ลูกค้าบางท่านก็ตกใจนึกว่ารถเครื่องน็อก นี่พามาชมชัดๆเลย บ่อยมากครับอาการแบบนี้ที่เกิดกับโซนิก ยิ่งถ้ารถแหวนดีวาล์วดีด้วยนะโอ้โห หนักเลยครับแต่ถ้าพวกรถที่แหวนหลวมหรือวาล์วรั่วเนี่ยอาการแบบนี้จะพบอยู่แต่พบน้อย เห็นนะ พอผมคลายน็อตมันเริ่ม มีน้ำมัน เยิ้มออกมาแล้ว จริงตัวนี้มันจะแห้งนะ เห็นไหม นี่ครับน้ำมันเบนซินทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวจะกดขาสตาร์ท ให้ดู นี่นะ โอ้โหกระจายเลยครับน้อง ฟังก่อนมันกระเด็นไปไกล โอเค พอน้ำมันเชื้อเพลิง ถูกดันออกจากฝาสูบเนี่ยเราก็จะสตาร์ทได้ปกติ ครับนี่ก็เป็นวิธีการ ไล่น้ำมันออกจากฝาสูบนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการแก้ไขด้วยการ ทำความสะอาดด้านในคาร์บูเรเตอร์ เพื่อแก้ปัญหานี้กันนะ ใครใช้ ฮอนด้าโซนิค ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะเผื่อจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ